ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอน้อมนำเสนอเรื่องราวดีๆ วันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ชีวิตที่ย่ำแย่และตกต่ำ พึ่งพาได้ด้วยการขอ ขออย่างไรให้สมหวัง สร้างบุญอย่างไรให้ตรงกับสิ่งที่ขอ ทำตามนี้เรื่องดีๆที่ท่านขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะช่วยเหลือ ให้ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ท่านผู้ฟังครับ คนเรามักจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องที่ใหญ่ๆ แต่ขาดกำลังใจและกำลังบุญ ที่เป็นต้นทุนของตนเองในการอธิษฐาน ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ที่จะทำให้การอธิษฐาน เพื่อขอความสำเร็จในเรื่องราวต่างๆ ของชีวิตให้เกิดผล ว่ากันว่า คนแต่ละคนจึงได้รับความสำเร็จ จากการอธิษฐานจิตขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เท่ากัน เพราะมีต้นทุนกำลังใจและบุญไม่เท่ากัน นี่แหละครับ จึงเป็นเหตุหลักตลอดจนมีปัจจัยอื่นๆ ที่เป็นองค์ประกอบไม่สมบูรณ์ เมื่ออธิษฐานไม่สำเร็จ ก็มักจะโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จึงจะเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่เราจะต้องเพิ่มบุญบารมี ท่านผู้ฟังครับ เมื่อทำการเชื่อมบุญ ทำให้กระแสบุญผูกพันกันแล้ว เชื่อมกันแล้ว ในเวลาที่เราจะไปขอพร หรือขอความช่วยเหลือนั้น เราต้องไม่ลืมว่า ท่านนั้นเป็นเทวดา ท่านมีภพที่อยู่สูงกว่าเรา ที่เราต้องไปสักการะบูชาทำความเคารพ ขอโมทนาคุณความดีของตัวท่าน ให้ท่านช่วยคุ้มครองและดลใจ ให้เราไม่หลงและเดินทางผิด พร้อมที่จะทำดีต่อไป ไม่ใช่การไปขอร้องให้ท่านช่วยเหลือ ด้วยการติดสินบน ด้วยการเอาของไปเซ่นไหว้ หรือไปล่อใจท่าน อย่าลืมนะครับว่าเทวดา ท่านก็เป็นภพภูมิที่ยังมีกิเลส ยังไม่ใช่พระอรหันต์ที่ดับทุกข์ และเข้าสู่นิพพานแล้ว การไปสร้างกิเลสให้กับท่าน ก็นับว่าเป็นบาปอย่างหนึ่ง ทำให้กลายเป็นว่า ท่านจะไปสร้างกรรมร่วมกันกับเราแทน ซึ่งแน่นอนว่า เหล่าเทวดาผู้ต้องการความดี ก็คงจะไม่ปรารถนาเช่นนั้นครับ ที่สำคัญก็คือ หากเราเป็นคนหนึ่ง ที่ไปชักชวนให้ท่านเกิดกิเลส ให้ท่านร่วมก่อกรรมไม่ดี เพราะเอาสิ่งของไปล่อไปติดสินบน เราก็จะต้องพลอยรับผลกรรมไม่ดีไปด้วย คิดใหม่นะครับว่า ที่ท่านช่วยให้พรและให้ความเมตตานั้น ท่านไม่ได้หวังเครื่องเซ่นไหว้ใดๆ ท่านได้ช่วยเราด้วยความบริสุทธิ์ใจ เช่นเดียวกับการที่เราบริสุทธิ์ใจไปขอท่าน จะทำให้ท่านได้สร้างบุญเพิ่มขึ้น ท่านผู้ฟังครับ การขอพรนั้นเป็นสิ่งที่ดีครับ และขอได้ทุกโอกาส ขอได้กับเทวดาทุกองค์ เพราะอย่าลืมนะครับว่า ไม่มีเทวดาองค์ไหน มาคอยอยู่ประจำตัว ดูแลเราตัวต่อตัวอย่างแน่นอน เมื่อเรายังคงอยู่ในศีล มีบุญติดตัว มีความตั้งมั่นและศรัทธาในความดี รับรองว่า ความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอน ครับ สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ ในขณะที่กำลังขอพร หรือขอความช่วยเหลือนั้น สิ่งที่ขอก็ต้องเป็นเรื่องที่ดีด้วย หากจุดประสงค์ในการขอไม่บริสุทธิ์ จิตก็จะไม่สะอาด ไม่อาจก่อพลังงานที่ดี ขออะไรก็ไม่ได้ผล ไม่เกิดอะไรขึ้น และท่านเทวดาก็คงไม่อำนวยผลให้เกิด เพราะถ้าท่านทำอย่างนั้น ก็เท่ากับว่าท่านได้ทำบาป และของที่ไม่ดี อย่างกรรมชั่วและบาปนั้น ไม่มีใครเขาอยากได้ เมื่อจุดประสงค์ดี จิตใจสะอาด และสิ่งที่ขอกำลังเป็นผล ให้ลองสังเกตดูนะครับว่า ช่วงเวลาที่จิตใจสะอาด จะมีความกล้าแข็งทางจิต จะมีความรู้สึกโล่งโปร่งสบาย บางคนอาจมีอาการขนลุก น้ำตาไหลไม่รู้ตัว หรือมีแสงสว่างวาบขึ้นมาในจิต นั่นก็แสดงว่าเทวดาท่านรับรู้แล้ว ในสิ่งที่เราต้องการ และท่านจะช่วยอำนวยพรให้ ส่วนเรื่องจะประสบผลสำเร็จดังที่ตั้งใจหรือไม่ ก็อยู่ที่กรรมลิขิตตามหลักของกฎแห่งกรรมอีกทีนะครับ ท่านผู้ฟังครับ การบูชาด้วยอมิตรบูชา หรือด้วยสิ่งของต่างๆนั้น คงไม่จำเป็นอะไรสำหรับเทวดาประจำตัว เพราะโดยทั่วไปแล้ว เทวดาทั้งหลายนั้นท่านมีกายทิพย์ สิ่งที่ท่านใช้ประจำวันล้วนเป็นของทิพย์ทั้งสิ้น ท่านปรารถนาบุญกุศลที่เป็นสุดยอดของทิพย์ทั้งปวง ดังนั้น การบูชาด้วยสิ่งของนั้น ท่านที่อยากจะทำก็ทำได้ครับ ไม่ได้ผิดแต่ประการใด ถือว่าเป็นการแสดงความเคารพ ขอให้บูชาด้วยน้ำสะอาด ดอกไม้หรือเครื่องหอมก็พอจะได้ ไม่สิ้นเปลืองอะไรมาก เทวดาท่านดูที่เจตนาครับ ไม่ได้ดูด้วยสิ่งของ ว่าสิ่งของนั้นจะมีราคาค่างวด หรือต้องแพงอะไร ขอให้บูชาด้วยการปฏิบัติบูชา การทำกรรมดี อุทิศบุญไปให้ท่าน ทุกครั้งที่เราสร้างบุญ ท่านจะรักและเมตตาเรายิ่งขึ้นแน่นอน ในการอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ประสบความสำเร็จ ในการตั้งจิตอธิษฐานแบบนี้ มักจะพบเห็นกันมากในสังคมปัจจุบัน แต่ละคนก็จะมีความเชื่อ ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต่างกัน ซึ่งการอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น จุดประสงค์ก็เพื่อเป็นการขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยเพิ่มพลังเสริม หรือไม่ก็ไปขอความช่วยเหลือ และหวังผลการอธิษฐาน จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นไปเลยตรงๆ โดยอาศัยพลังบุญของตนเองเป็นที่ตั้ง ยกตัวอย่างเช่น การบูชาเทวดา ผีบ้านผีเรือน ศาลเจ้า หรือแม้แต่พระสงฆ์อริยเจ้าที่ดับขันธ์ไปแล้ว โดยมีความเชื่อทางพิธีกรรมโบราณ นำมาผสมผสานกับความเชื่อของพระพุทธศาสนา แล้วตั้งคำอธิษฐานไว้ ว่าเป็นการขออำนาจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาช่วยดลใจให้เกิดการกระทำที่ดี และอำนวยพรชีวิต ให้ประสบความสุขความสำเร็จ ให้เกิดการกระทำที่ดีนั่นเอง ท่านผู้ฟังครับ หลักการอธิษฐานที่มีความเหมือนกัน กับที่ได้อธิบายข้างต้นแล้ว คือมีการอธิษฐานต่อเมื่อได้ประกอบบุญ สร้างบุญ และต้องทำการเชื่อมบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น ให้ท่านเหล่านั้น ได้มีพลังเกื้อหนุน ที่จะช่วยเหลือให้ผู้ขอร้อง ได้สมความปรารถนาต่อไป แต่จะได้ช้าหรือเร็ว ก็อยู่ที่บุญบารมีที่ได้สั่งสม รวมไปถึงการกระทำในปัจจุบันด้วยครับ ว่าได้ทำกรรมดีเอาไว้มากน้อยแค่ไหน แต่ต้องกล่าวว่า เราจะต้องไปขอพร หรือขอความช่วยเหลือนั้น เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เป็นภพที่อยู่สูงกว่า จึงเป็นการสมควรที่ต้องไปสักการะบูชา ขอโมทนาคุณความดีของตัวท่าน ให้ช่วยคุ้มครองและดลใจ ให้เราไม่เดินทางผิด และมุ่งหน้าทำดีต่อไป และตัวผู้ขอ ก็ต้องมีศรัทธาที่แรงกล้ามาก จึงจะเชื่อมต่อถึงการกระทำ ที่ได้ให้สัตย์วาจาผ่านการอธิษฐานไป ครับ เรื่องนี้ครูบาอาจารย์ท่านได้แนะนำ คำอธิษฐานที่ปรารถนา โดยการอ้างถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ว่ากล่าวอธิษฐานดังนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุลและอายุของท่าน ขออาราธนาบารมีพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ หลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่อฤาษีลิงดำ อีกทั้งเทวดาที่คุ้มครอง พระนามว่า และท่านท้าวพญายมราช จนได้โปรดสงเคราะห์ ระงับกรรมที่เป็นอกุศล ที่มาตัดรอนชีวิต อายุ การเงิน การงาน หรือความสุขในครอบครัวไว้ก่อน เพื่อที่จะให้ข้าพเจ้า ได้มีโอกาสทำการงานที่ดี เพื่อสำเร็จประโยชน์ในทุกสิ่ง เพื่อที่จะบำเพ็ญบารมี ทาน ศีล ภาวนา ในการอันสมควร และขอให้บริวารอยู่ในปกครอง อุปสรรคในกิจการงาน จงอย่ามีแก่ข้าพเจ้า ท่านผู้ฟังครับ การอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ ก็นับว่าเป็นตัวอย่างการอธิษฐานที่ดีอีกแบบหนึ่ง เพราะไม่เป็นการก่อกิเลส หรือก่อบาปกรรม ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เพราะจุดประสงค์เพื่อขอพร และโมทนาบุญความดีให้แก่กันและกัน และมุ่งเน้นไปสู่การปฏิบัติตนให้ดี เพื่อได้สิ่งที่ปรารถนา สมในความตั้งใจเอาไว้ ท่านผู้ฟังครับ ครูบาอาจารย์ท่านได้บอกไว้ ว่าปัจจัยที่ทำให้การอธิษฐานประสบผลนั้น มีดังต่อไปนี้ ประการแรก กำลังบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครับ บางคนไปอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ไม่มีกำลังเท่าที่ควร กับเรื่องที่ขอ เช่นเจ้าพ่อเจ้าแม่ต่างๆ หรือเทวดาท่านที่มีกำลังน้อย ท่านจึงไม่สามารถดลบันดาลสิ่งที่ขอได้ดี เท่ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีกำลังสูงเป็นพิเศษ ในด้านนั้นๆที่เราขอ เช่นพระศิวลีที่ท่านเป็นเลิศในด้านลาภผล อย่างไรก็ตามครับ ท่านทั้งหลายก็พึงทราบว่า สิ่งที่เป็นกำลังสูงสุดในโลกไตรภพนี้ ไม่มีสิ่งใดเกินคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จึงควรตั้งนะโม ขอกำลังคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ให้ท่านเป็นประธาน ในการอธิษฐานจิตขอพรใดๆของเราไว้เสมอ และค่อยขอพรบารมี พรเทพเทวดา ครูบาอาจารย์ ทั้งหมดทั่วสากลพิภพ ที่มีกรรมเนื่องกันกับเรา มีบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เรามาขอพรกับท่านเป็นที่สุด หรือเรียกง่ายๆ ก็คือให้เกียรติท่านนั่นเอง ประการที่2ลักษณะของเรื่องที่ขอ ช่วงเวลาที่อกุศลกรรมให้ผล และกำหนดเวลาที่ขอผล บางคนไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้รวยเป็นเศรษฐีภายในชั่วข้ามคืน ในขณะที่ชีวิตกำลังตกต่ำ จากอกุศลกรรมที่ให้ผลอยู่ จึงเป็นการยากครับที่จะสำเร็จ เพราะช่วงดวงตกเกิดขึ้นแล้ว และต้องอาศัยต้นทุนที่สูงเกิน กว่าที่ผู้ขอจะหาได้ จึงเป็นการฉลาดกว่าที่จะขอสิ่งที่ง่าย และเป็นไปได้ในช่วงเวลาที่เหมาะสม โดยขอในช่วงที่เราดวงกำลังขึ้นอยู่ เช่นตื่นเช้าขึ้นมา ขอพรให้มีความคล่องตัวในการค้าขายประจำวันนี้ จะเกิดผลได้ง่ายกว่าครับ ประการที่ 3 ทำตัวเป็นผู้ให้ก่อนที่จะขอ และสร้างเหตุความดีให้ตรงกับเรื่องที่ขอ ครับ บางคน อยากขอผลด้านวัตถุ แต่ไม่ได้ถวายวัตถุทานไว้ และอีกทางไม่ได้อุทิศบุญ ที่ได้ทำวัตถุทานนั้นๆให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก่อน กรณีนี้ แม้ว่าท่านอยากจะช่วยก็ช่วยลำบาก เพราะไม่มีข้ออ้างที่จะช่วยเรา และไม่ได้มีต้นทุนที่ตรงกับเรื่องที่จะขอ จงจำไว้นะครับว่า เหตุที่สร้างและผลที่ขอ ต้องสมดุลกันเสมอครับ อีกทั้งผู้ที่ขอผลความเจริญด้านใดก็ตาม เราก็ต้องขยันขวนขวาย ทำปัจจุบันทำให้ดีในเรื่องนั้นๆด้วย เช่นมีอิทธิบาทสี่ ในงานเหนือเรื่องที่ขอ ท่านผู้ฟังครับ หากพูดถึงเรื่องของการอธิษฐานแล้ว ผมจะขอหยิบยกเอาหลักธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จโต ที่ท่านได้สอนไว้ โดยองค์ท่านได้บอกไว้ว่า ลูกเอ๋ย ก่อนที่จะไปขอพรพระ ขอบารมีของหลวงพ่อองค์ใด เจ้าจะต้องมีทุนของตัวเอง คือบารมีของตนเป็นทุนไปก่อน เมื่อบารมีของเจ้าไม่พอ จึงค่อยขอยืมบารมีคนอื่นมาช่วย มิฉะนั้นเจ้าจะเอาตัวไม่รอด เพราะหนี้สินในบุญบารมี ที่ไปเที่ยวขอยืมมาจนพ้นตัว เมื่อทำบุญทำกุศลได้บารมีมา ก็ต้องเอาไปผ่อนใช้หนี้เขาจนหมด ไม่มีอะไรเหลือติดตัว แล้วเจ้าจะมีอะไรไว้ในภพหน้า หมั่นสร้างบารมีไว้ แล้วฟ้าดินจะช่วยเอง จงจำไว้นะ เมื่อยังไม่ถึงเวลา เทพเจ้าองค์ใดก็จะช่วยเจ้าไม่ได้ ครั้นเมื่อถึงเวลา ทั่วฟ้าจบดินก็ต้านเจ้าไม่อยู่ จงอย่าไปเร่งเทวดาฟ้าดิน เมื่อบุญเราไม่เคยสร้างไว้เลย จะมีใครที่ไหนมาช่วยเจ้า ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศล ที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ